สวัสดีค่ะ พบกับ อี พี ที่สามของผ้าพันคอแบบนี้แล้วนะคะ ผ้าพันคอไม่รู้เขาเรียกผ้าพันคอแบบอันไหน ผ้าพันคอโบนะเขาเรียกโบ เราได้เป็นแบบนี้แล้วทีนี้เราจะมาทำด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราจะเก็บไว้พับแบบแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำด้านนี้ตรงนี้ นี่ตรงที่ ตรงที่มัน สโลปขึ้นมานี่นะคะก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่ห้านะคะ นี่เราก็จะมาร์กเอาตรงนี้นะคะ ที่ห้ามาร์กตรงนี้ ไหมขึ้นมาโซ่สามนะคะ อันนี้นางก็จะเก็บไหมไปด้วยเลยหนึ่งสองสามนี่นะคะ แล้วก็หนึ่ง F ในในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่งนี่นะคะ แล้วก็สอง F ในช่องเดียวกัน อันนี้นะคะจะเก็บไหมไปด้วยอ๊บแล้วก็โซ่สองนะคะหนึ่งสองที่เหลือก็ค่อยตัด ทีนี้เราก็มาเอาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ข้ามมาเอาตรงนี้อ๊บจะเก็บไปด้วย F หนึ่งเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ อ่า F สอง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ F หนึ่ง F สอง โซ่หนึ่ง โซ่สอง ขั้นตรงนี้โซ่สองนะคะนี่นะ ให้เพื่อนๆถักไปจน จนเสร็จตรงนี้ค่ะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะคะนั่งดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะเนี่ยเอ่อจะได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบแบบอันนี้นะคะ เนี่ย ยี่สิบดอกนะคะ โอเค แล้วมาเจอกันนะคะ ถักไปก็คืออันนี้เว้นโซ่หนึ่งนี่ อันนี้โซ่สอง ก็เว้นช่องตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้เว้นอันนี้ แล้วก็มาเอาอันนี้ ก็เว้นอันนี้ มาเอาตรงนี้นะคะ โอเค ให้ดูอีกทีก็ได้ นี่นะคะ อันนี้เราไม่เอานะคะ ตรงนี้เราไม่เอา เรามาเอาตรงนี้นะคะ นี่นะ หนึ่ง F ไหมเกี่ยวยากยาก แล้วก็เป็นไหมที่แบบว่างองอด้วย โซ่หนึ่ง สอง F เนี่ยค่ะ ถักไปจนครบยี่สิบดอกนะคะ หรือใครปกติถ้าเอาตามน้ำก็จะได้ยี่สิบดอกนะ จนถึงมุมนี้ นะพอได้ครบยี่สิบดอกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ ถักกลางคืนนะคะ พอดีแสงมันก็จะเป็นแบบเนี้ย โอเค ทีนี้เราก็เริ่มแถวถัดไป โซ่สาม พลิกกลับนะคะ แถวนี้ทีนี้เราจะเอา สาม F นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่หนึ่ง หนึ่ง F ลงในช่องเดียวกันตรงกลางเนี่ยนะคะ สอง F สาม F อันนี้โซ่สองนะคะทีนี้ แล้วก็นี่ลงแบบนี้นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่หนึ่ง หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่สอง นี่นะคะ ให้เพื่อนๆถักไปจนสุดแถวเลยนะคะ จนสุดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ อ่าพอมาถึง มุมนี้แล้วนะคะ จบแถวตรงนี้แล้ว เราจะขึ้นเป็นแถวที่สามนะคะ โซ่สาม แล้วก็พลิกกลับ อันนี้ก็ทำ เอฟ สาม เหมือนเดิมนะคะ แถวนี้นะ แถวที่สามเนี่ยนะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ทำเหมือนแถวที่สองเลยค่ะ แถวนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สาม หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่สองนะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่หนึ่ง หนึ่ง F สอง F สาม F โซ่สอง นี่นะคะ ให้เพื่อนๆทำไปจนจุด จบแถวเลยนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สี่นะคะ เราจะจบด้วยแถวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สามนะ แถวที่สี่ โซ่สาม พลิกกลับ แล้วก็ แถวนี้เราทำ สี่ F นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F จากนั้น สี่ F แล้วนะคะ โซ่สามค่ะ ทำเป็นใน ตีนตุ๊กแกนะคะ โซ่สามใช่ไหม แล้วเราก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ขึ้นมา ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ครับ ต่อจากนั้นเราก็ สี่ F ค่ะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาเอาสาม สี่ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F โซ่สาม จิ้ม มัน ไหมกับไอ้นี่ไม่ค่อยสมดุลกันเลยไหมกับเข็มมันหัวใหญ่นะคะ แต่ว่าขนาดมันพอดีกับเส้นได้นะ แต่ว่าหัวตรงนี้มัน มันไอ้นั่นไป มันนูนเกินไปแล้วมันก็ ถักลำบาก ก็ ซี เอฟ นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแหลมๆ เป็นใน คล้ายๆกับตรงระบายค่ะ เพราะว่าแถวแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายแล้ว อันนี้โซ่หนึ่งนะคะ ก็ถักไปจน สุดแถวเลยนะคะ แล้วมาดูกันตอนจบ อพอถักมาถึง แถวสุดท้ายแล้วก็ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันสุดท้ายเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมเรียบร้อยค่ะ ก็ค่อยซ่อนไหมทีหลัง เก็บรายละเอียด ครับ นี่ทำตอนกลางคืนนะคะ เสียงก็จะแบบ <laughs> อากาศเย็น แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้ผ้าพันคอ เดี๋ยว นางจะใส่ให้ดูในรีวิวคราวหน้านะคะ ว่ามัน มันรูปแบบเหมือนมันเชย แต่ว่า เราลอง แอพพลายไปใส่กับชุดอย่างอื่นมันจะเป็นยังไงบ้าง คือถักแล้วลูกสาวบอก โอ้ย old fashion ว่าอย่างนั้น แต่สำหรับนางไม่โอนนะคะ ไม่โอนไม่เอา นี่เป็นแบบนี้ เวลาเรายัดใส่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จบไปแล้วใน ใน ผ้าพันคอโบนะคะ มันเคยมีคนทำแล้วแหละ อันนี้น่ะ อืม หลายคนก็ทำเป็นแล้ว แต่ว่านาง ก็เอามา แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งว่าวิธีทำเป็นยังไง อธิบายในแบบของนางที่นางเคยทำนะคะ ที่นางทำมาเนาะ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า นี่นะคะ พอได้ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ วิดีโอนี้ ผ้าพันคอโบก็ จบลงแล้วนะคะ นางก็จะไปตัดไหมเก็บรายละเอียดของซ่อนไหม ก็โอเคจบแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ เจอกันสำหรับ product ต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไรติดตามชมกันนะคะ อาจจะเป็นผ้าพันคออีกชิ้น หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อคลุมไหล่เสื้อคลุม หรือว่าชุดเดรสแขนยาว เพราะว่าตอนนี้หน้าหนาว นางก็อาจจะถักตามฤดูนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ